มื้อนี้
เดี๋ยว <laughs> เอาไหม
เอาไป
เอาอะไร
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอ่า เอฟ ซี หมอลำพี่ลำเพื่อนห้องนะครับพี่น้องเออดีโดมาปีนี้นะครับพี่น้องบ่ได้บ่ได้มาล่ำหรือว่าอย่างใดนะพี่น้องว่ามื้อนี้มามาเล่นกีตาร์นะครับ
โอ้สิมา
ปีนี้เป็นกีตาร์นะครับ
เอาเสื้อสมา
มื้อนี้มื้อนี้นะครับพี่น้องมามาเล่นกีตาร์ซอยน้องชายนะครับออตอมครับ ดีโดมาเป็นมือกีตาร์ซอยออตอมครับพี่น้อง เป็นน้องชาย กีตาร์ผู้ที่สามครับผู้ที่สาม ถ้าออตอมลงไปเหี่ยวครับถ้าออตอมลงไปเหี่ยว แต่ว่าออโดนแล้วถ้าเราสิปวดเนี่ยว่าปวดนะนะว่าโซโล่ว่าเป็น
เอาต้อง จัดจักอ่า
เอาเอาล็อกล็อกได้ผ่านตอนนั้นเนาะว่าเป็น
อ่านี่จักล็อกจักบาทนะเอาแบบ
One หนึ่งสองสามสี่ check one two one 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 two one check check two one one two three four
เอาจัก จัก เฮ้ย
มาเบรกไว้เดี๋ยวพวกวันเดี๋ยวหันกล้อง
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้
ทดสอบ
แล้วขออนุญาตพี่น้องฟัง
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
นะครับผม
ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อะไรกันเลย
ทดสอบสิบสอง ทดสอบหนึ่งสองสามสิบสองสิบสองสิบสองหนึ่งสองสามสี่
สิบสองสิบสอง
สิบสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สองหนึ่งเป็นสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบ
มันยังน้อยก่อยเนาะ
สามหนึ่งเป็นสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสอง
สิบ
เก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสาม เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบ เจ็ดเจ็ดมันขามันขามันตกสองทาง เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดสองสิบแปดเจ็ดสามยี่สิบเจ็ดสี่สอง
มันคือมุกครับ <laughs> มันคือมุกมันคือมุก
เอาแม่ได้อีก เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า
<laughs>
เอาแม่ใหม่ซะ แม่สองได้อยู่
โอ้เอาไปเล่นตลกไหนเนี่ยจุดนี้
บอยี่ว่าได้กับตลกอยู่แล้ว
<laughs>
ยี่ว่าได้กับเป็นตลกอยู่แล้ว
เออ
เศร้าเศร้าเป็นแล้วพระเอกสิเป็นตลกปีหน้า
อืม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวหัวมาเลยได้วันนี้ เลยจับเอาว่างไหนได้หน่อย
เออ
เอาน้องให้เมสซี่เอา
อาจารย์ก็บ่ได้ได้เลย
สี่ห้ายี่สี่
สี่น้ำสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ
เอามาเก็ต
สี่หกยี่สิบสี่เจ็ดนี่เป็นเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสาม
ถึงมาถึงมาถึง
บ่ถือต้องฟังพี่เล็ก
ยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่
สี่หนึ่งเป็นสี่สี่สองสี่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 
เจ็ดสองบ่ถือ
มกมุ่นนี่หลี
ฮะ
เอาให้พระเอกเล็กก็ดังแห้ง
มกมุ่นแต่
เอาเอาเป็นซีรู้ได้ดังแห้ง
เขาบอกเลยว่าเจ้าเป็นคนจังใด
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไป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  แม่นหยังเนาะ <laughs> เอาพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับพบกันคลิปต่อไปเด้อนะครับ
เพชรลำเพลินไลฟ์โชว์